ลาป่วยครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องน้องภักดี channel ครับ
ผม
วันนี้พาน้องภักดีมาฉีดวัคซีนเข็มสุดท้ายที่อนามัย
อยู่บ้านลาหนึ่งวันนะครับ
วันนี้ทำอะไรลูก
ลาหนึ่งวัน
ลาหนึ่งวันไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหมวันนี้ ทำไมถึงไม่ได้ไปโรงเรียนครับ
เพราะว่าโรงเรียนปิดครับ
โอ้โหโรงเรียนปิดเหรอ ไม่ใช่มามาหาคุณหมอแล้ววันนี้ ฮะ มาหาหมอคุณหมอใช่ไหม วันนี้มาทำอะไรเราหาคุณหมอ
ผมหิวเข็มสุดท้ายครับ
โอเค ฉีดเข็มสุดท้ายแล้วลูก กินอะไรอยู่เนี่ยลูก โอ้ กินเยลลี่อะ
ไม่มีประโยชน์อะไร
มีประโยชน์ก็ยังกินอยู่เว้ย วันนี้มาฉีดวัคซีนเข็มสุดท้ายครับ สี่ขวบแล้วครับ น้องภักดี บรรยากาศตอนเช้าๆจะลมหนาวๆหน่อยครับ หนาวไหมครับภักดี หนาวไหมลูก
เอาเลยมันมันมันจัดเลย
อะไรครับ <laughs> จะดีไปขึ้นเวทีไหม
เรากินขนมอยู่
ขึ้นเวทีไหมลูก
ไม่คือคือขึ้นเก๋เขาทางหมอ
เอ้า มีพี่หมาเห่าด้วย อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับภักดี
ไม่อร่อย
เอาไม่อร่อยอ่ะ โอ้ไม่อร่อยแต่กินเอากินเอาเลยนะ
ขอหน่อยอ่ะ
เข้าหน้าหนาวแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
หวานน้อยเดียว
ตอนเช้าๆอากาศก็จะเย็นหน่อย ดูท่านั่ง <laughs> ดูท่านั่งน้องภักดี โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดให้กำลังใจช่องน้องภักดี channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ
แต่ว่าไม่เหลือเยลลี่แล้วอ่ะ มันเหลืออยู่ชิ้นหนึ่งอ่ะไม่กินแล้ว